ทีนี้เราต้องรู้สิ่งนี้กับตัวเองก่อน ในสมุดธรรมะที่ครูอ่านเกี่ยวกับคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ หรือครูบาอาจารย์ก็แล้วแต่ที่เรียนกฎแรงดึงดูดเนาะ เราต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้ใจของเราเนี่ยนะกำลังบ่นอยู่นะกำลังโกรธกำลังด่ากำลังเสียใจกำลังท้อแท้ในชีวิตนะคะ เราจะใช้เคล็ดลับอะไร แล้วมันทำให้เราแบบ กลับมามีความสุข ไม่ท้อแล้วอ่ะ ไม่ท้อแท้ในชีวิตแล้วอ่ะ ไม่พร่ำบ่นอ่ะ กับเรื่องเดิมๆอ่ะ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราแล้วอ่ะ เฮ้ยครูจนแบบว่าครูไปฟังครูลุงอ่ะก่อนหน้านี้ค่ะครูก็เลยอยากมาแบ่งปันกับทุกคน ฉันจะทำยังไงอ่ะ ให้ฉันทิ้งอดีตไปเลยอ่ะ คนเราเนี่ยส่วนมากอ่ะนะจะอยู่กับอดีตค่ะ มีใครเคยบ่นกลด่าเราหรือแม้กระทั่งเราบ่นกลด่าตัวเองค่ะ เราโทษโชคชะตาที่เราเจอปัญหาในปัจจุบัน ครูก็มีปัญหาค่ะ ไม่ใช่ครูไม่มีปัญหานะคะ แต่ครูแค่อยากมาบอกวิธีว่าอดีตอะสมมติวันนี้เราเป็นหนี้เนาะพูดถึงเรื่องหนี้สำหรับคนเป็นหนี้หรือใครกำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน ไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหน ผลสุดท้ายทางออกเราก็ไปยืมเขา เขาไม่ให้ เราก็อาจจะโกรธเขาหรือเราอาจจะอายเขาที่เราไปพึ่งเขา หรือเขาอาจจะเอาเราเนี่ยไปนินทาในทางที่ไม่ดีด้วยซ้ำแต่ทีนี้ไม่ต้องไปอายใคร ทีนี้ครูก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยจะทำยังไงวะ เราอ่ะไม่อยากให้ตัวเองเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ เราอ่ะไม่อยากไปยืมใครแล้วอ่ะ เราไม่อยากไปยืมเงินใคร เราเลือกที่จะขายของใช่ไหม จะขายของยังไงอ่ะ ให้เราเอาตัวรอดได้อ่ะ เนี่ย เราต้องเคลียร์เรื่องไม่ดี ความคิดไม่ดีอ่ะ ออกจากหัวใจเราก่อน ให้ใจเราเนี่ย ใจเราสบาย ใจเราใสๆ ใจเรารู้ว่าเราอ่ะ มีค่ามากพอนะ ที่จะหาเงินให้ได้หลักแสนหลักล้าน ร้อยล้าน หลักๆคือถ้าหาเงินได้หลักพันอ่ะ สมมติเนาะเหมือนครูตั้งเป้าว่าอยากได้เงินมากกว่า600 บาทต่อวัน มันก็คงจะเพียงพอที่ทำให้เราเหลือกินเหลือเก็บ เอาไว้ทำบุญด้วยใช้หนี้ด้วยเลี้ยงตัวเองเลี้ยงพ่อพ่อไม่อยู่แล้วเลี้ยงแม่เนาะแล้วก็เอาไว้เก็บเพื่ออนาคต คนเราเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มาติดตามครู ถ้าคนรวยๆเขาวางแผนการเก็บเงินแน่นอน แต่สำหรับเราบางคนอาจจะแบบว่ามีอยู่มีกินไปวันๆน่ะ ก็ดีแล้ว จะเก็บทำไม แต่ถ้าเราไม่เก็บ เราก็ต้องมานั่งเจอปัญหาว่าเงินเราหมดอีกแล้ว